มันคงจะเคี้ยวกรุบกรุบมันคงจะเคี้ยวหนุบหนุบไม่อยากอยากแบ่งให้ผู้ใด เดี๋ยวไปฟังต่อบนเวที
เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
こんにちはนะคะ
こんにちは
โอ้มางาน Thai Festival เป็นไงบ้างคะ
ค่ะดีใจมากค่ะ ครั้งแรกก็ประทับใจค่ะ ก็ได้มาเจอแบบแฟนๆ คนไทยในญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่นทุกคนนะคะ
ค่ะ หนาวไหมคะอากาศ
วันนี้หนาววันนี้รู้สึกหนาว
หนาวไหมคะ เย็นดี
อ๋อ เย็นเย็น
สำหรับคนญี่ปุ่น
คนญี่ปุ่นก็เย็นนะคะ แล้วเออมาญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ หรือว่ามาหลายครั้งแล้ว
โอ้ยมาหลายครั้งค่ะ มาแบบนับไม่ถ้วนแล้ว
นับไม่ถ้วน ชอบอะไรในญี่ปุ่นคะ
ค่ะ ชอบอาหารค่ะ ชอบวัฒนธรรม ชอบอากาศ ชอบ culture ของญี่ปุ่นค่ะ
แล้วมาในครั้งนี้นี่มาโชว์อะไรคะ
วันนี้ก็มาโชว์เพลงของตัวเองเกือบทุกเพลงเลยนะคะ
โอ
ตั้งแต่อัล้บั้มแรกจนถึงซิงเกิลล่าสุดค่ะ
อยากแบบว่ารบกวนให้ช่วยร้องเพลงประโยคนึงนิดนึงสั้นๆนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็ซิงเกิลล่าสุดนะคะ มันคงจะเคี้ยวกรุบกรุบมันคงจะเคี้ยวหนุบหนุบไม่อยากอยากแบ่งให้ผู้ใด เดี๋ยวไปฟังต่อบนเวท
โอ้ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องนิดนึงนะคะ
ี ค่ะ
เนื่องจากช่องเราเป็นช่องสอนภาษาญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ
นะคะ ก็เลยอยากจะทราบว่าคุณใบเตยเนี่ยมีภาษาญี่ปุ่นอะไรที่อยากจะทราบบ้างไหม
ค่ะเอ่ออยากทราบว่าถ้าจะให้บอกว่า good night นอนหลับฝันดีอย่างนี้
โอ
ต้องบอกว่าไงคะ
้
おやすみなさい。
โอ
や
โอยา
す
ซู
み
มิ
な
นา
さい。
โอยาสุมินาไซ
โอ้
อ่า
ชัดมาก
ชัดชัดมากเลยค่ะจำได้หรือยังคะ
ใช่ค่ะ จำได้แล้วค่ะ
ถ้าพูดอีกรอบหนึ่งพูดได้ไหมคะ
โอยาสุมินาไซ
โอ้ยซึมินาไซนะคะ
ค่ะ
ก็แบบว่าเอ่อคิดว่าหลาย ๆ คนคงติดตามอยู่อยากมีอะไรที่จะอยากฝากถึงแฟน ๆ ทั้งคนไทยและญี่ปุ่นไหมคะ
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามผลงานของใบเตย อาร์สยามด้วยนะคะยังไงก็ติดต่อได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Instagram ใบเตย อาร์สยามนะคะ B I T O E Y R S I A M นะคะยังไงก็ติดตามกันไปเยอะหรือเข้าเข้าดูมิวสิกวิดีโอได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลนะคะ ล่าสุดซิงเกิลแรกได้ที่ YouTube นะคะยังไงก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ありがとうございますI love Japan
ありがとうございます。
すごいすごい
สุดยอดพูดภาษาญี่ปุ่นได้
พูดภาษาไทยได้เลย I love Japan ไม่ว่าจะพูดไม่เก่งเท่าไหร I love Japan เป็นกำลังใจให้กับทุกคน เมื่อได้มาเรียนเมื่อได้มาลองแล้วเราเข้าใจ พบเพื่อนดีๆ พบเพื่อนใหม่ๆ。